ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็ชาวราศีมังกร ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมังกร และก็ชาวราศีกันย์นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนเมษายนนี้นั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันนะครับว่าในเดือนเมษายนนี้ การงานของชาวราศีธาตุดินจะพบเจอกับเหตุการณ์อะไร และก็มีรูปแบบการงานโดยประมาณแบบไหนกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นมา แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าการงานของคุณในเดือนนี้ก็สื่อถึงในรูปแบบของความก้าวหน้าเป็นอย่างดี มีรูปแบบของการขับเคลื่อนและก็เติบโตด้านการงานของคุณเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเอง ต้องบอกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกของคุณนั้น นับว่าเป็นจุดที่เรียกว่าการงานมีความสำเร็จเกิดขึ้น คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับความสุข หรือความบริบูรณ์ในสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่เกี่ยวกับการงานของคุณ ได้รับการชื่นชม ได้รับรางวัล หรือในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการอยู่เกี่ยวกับการงาน ก็จะสำเร็จตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นใครนะครับคาดหวังเกี่ยวกับการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในช่วงของเวลาในเดือนเมษายนนี้ ในช่วงของครึ่งเดือนแรก คุณก็มีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นเกิดขึ้น และนอกจากนั้นใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ก็จะมีเกณฑ์การลงตัว และก็ความสำเร็จที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าการงานของคุณในเดือนนี้จะได้รับความสำเร็จตามเป้าหมายเกิดขึ้น หรือจะได้รับความนิยมชมชอบจนทำให้คุณพึงพอใจเกี่ยวกับความสำเร็จเกิดขึ้นในการงานและก็ธุรกิจของคุณในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเอง ต่อมานะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังของคุณ ก็ถือว่าอาจจะมีจุดให้คุณอึดอัดนิดนึงไม่ค่อยมีความสุขเกี่ยวกับการงานสักเท่าไหร่ ซึ่งไพ่ใบนี้นะครับสื่อถึงในรูปแบบของการอึดอัดใจหรือไม่ค่อยเป็นไปตามที่คุณปรารถนาคาดหวังได้นักนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีความย้อนแย้งกันอยู่ตั้งแต่ไพ่ใบแรก แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาไพ่ใบแรกมีความสำเร็จเป็นอย่างดีขณะที่ไพ่ใบที่2อาจจะมีลักษณะของการอึมครึมครึ้มครึ้มไม่ค่อยมีความสุขเกี่ยวกับการทำงานมากนัก เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังของคุณมีเรื่องราวอึดอัดใจเข้ามาทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหา หรือเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น ไม่สบายใจเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น มีความอึดอัดและก็กดดันบางอย่าง ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าอยู่ และก็เกิดความล่าช้าเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงในเรื่องราวของการงานที่เกิดความล่าช้า การงานที่เกิดการเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคต่างๆ เข้ามา ให้คุณต้องเผชิญทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ และก็ไม่ค่อยมีความสุขมากนักเกี่ยวกับการทำงานในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกดีมากนะครับแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะมีจุดอึดอัดให้คุณต้องเผชิญอยู่หรืออาจจะมีจุดของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้คุณต้องแก้ไขทำให้คุณเองก็มีความกดดันเกิดขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่าคุณก็หาทางรอดของคุณได้อยู่นะครับเพราะว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบเมื่ออยู่ร่วมกันตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เรียกว่าถึงแม้อุปสรรคปัญหาอาจจะก่อตัวขึ้นมาแต่สุดท้ายคุณก็จะมีทางรอดหรือทางไปต่อในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านไปได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของคุณนะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ เมษายนนะครับ การเงินไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นการเงินที่ลงตัวนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกเลยทีเดียวการเงินคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่ในสิ่งที่คุณพึงพอใจอยู่ส่วนการเงินในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะฝ่าฟันนิดนึงมีอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขหน่อยนึงนะครับเกี่ยวกับการที่จะทำให้คุณกว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินต้องดิ้นรนก่อนต้องมีอุปสรรคก่อนต้องแก้ไขปัญหาก่อนนั่นเองฉะนั้นนะครับไพ่ใบแรกสื่อว่าเป็นไพ่ของความสมบูรณ์กันเลยทีเดียวมีความสุขกับการเงินที่คุณจะได้รับในเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจนเป็นที่น่าพึงพอใจเกี่ยวกับเงินที่คุณคาดหวังอยู่ถ้าเกิดใครรอคอยเงินอยู่ก็จะได้เกิดขึ้นตามเป้าหมายของคุณนั่นเองครับฉะนั้นการเงินในช่วงของครึ่งเดือนล่างก็ยังขับเคลื่อนไปได้มีการเงินที่ยังลงตัวอยู่แต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังยังเป็นการเงินที่อาจจะเป็นสภาวะของการแบกรับภาระหรือการเงินที่มีรายจ่ายเยอะเช่นเดียวกันทำให้คุณต้องมีจุดของการดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในการหมุนเงินกันเป็นอย่างพันละวันเลยทีเดียวแต่ท้ายที่สุดแล้วไพ่ใบนี้อาจจะดูเหนื่อยๆยากๆนิดนึงแต่มันก็มีความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับในช่วงของปลายเดือนนั่นเองฉะนั้นนะครับการเงินของคุณอาจจะฝืดๆนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาและก็ผ่านไปได้อยู่ดีนั่นแหละครับฉะนั้นนะครับการเงินของคุณในเดือนเมษายนนี้ก็ยังถือว่าเป็นการเงินที่ยังผ่านไปได้และก็ยังมีการเงินที่ดีอยู่มีโอกาสได้เงินก้อนเกิดขึ้นได้กับเขานั่นเองในช่วงของครึ่งเดือนแรกครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าครับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้อาจจะเป็นความรักที่คุณอาจจะดูจืดจางนิดนึงไม่ค่อยสุขสมหวังสักเท่าไหร่มีเรื่องราวให้คุณไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับไพ่ทั้งสองใบเกิดขึ้นตรงนี้มันก็สื่อถึงในเรื่องราวของการที่เรียกว่าคนโสดยังคาดหวังยากเกี่ยวกับความรักที่จะลงตัวเกิดขึ้นถึงแม้คนโสดจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาแต่คนคนนั้นก็อาจจะทำให้คุณนะครับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจอาจจะเกิดการแข่งขันเกิดขึ้นหรือเรายังรู้สึกว่ายังเข้าไม่ถึงจิตใจของเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไพ่ใบแรกมันก็เลยสื่อถึงในรูปแบบของไพ่หินขึ้นมานะครับเปรียบเสมือนกับความรู้สึกดีๆที่คุณให้เขาไปมันยังไม่ปรากฏในสิ่งที่เขาจะตอบรับกลับมาหรือสนองกลับมานั่นเองไพ่ใบที่2ก็จะเป็นลักษณะของการแข่งขันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางบางอย่างทำให้คุณรู้สึกยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ความรักของคนโสดนะครับก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วโดยภาพรวมนะครับคุณก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้มีเหตุไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เกี่ยวกับความรักนะฮะมันค่อนข้างที่จะดูจืดจางนิดนึงเกี่ยวกับความรักของคุณความรักอาจจะดูไม่ค่อยมีความสุขนักนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวคุณอยู่ตัวคนเดียวเกี่ยวกับรักก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือความรักโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความรักที่อาจจะไม่ลงตัวมีความรักที่หึงหวงเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้ความรักของคุณในช่วงเดือนนี้หรือในเดือนเมษายนมักจะไม่ค่อยมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ความรักอาจจะดูจืดชืดนิดนึงก็อดทนเฝ้ารอไปหน่อยเพราะดูแล้วมันก็ไม่ได้มีจุดของการแตกหักหรือพังทลายอะไรรุนแรงกันหรอกครับมันเป็นเรื่องราวของจิตใจมากกว่าที่รู้สึกว่าช่วงเวลานี้ความรักอาจจะดูแล้วไม่ค่อยใส่ใจซึ่งกันและกันสักเท่าไหร่หรือคุณเองอาจจะมีเรื่องหึงหวงเกี่ยวกับคู่รักหรือคู่รักของคุณก็อาจจะมีเรื่องหึงหวงคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินนะครับสำหรับในเดือนเมษายนนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีกันย์และก็ชาวราศีมังกรเป็นจุดที่ดีนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณและก็การเงินของคุณถือว่าเป็นจุดเรียกว่าไปได้เลยทีเดียวครับถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่มันก็ยังผ่านไปได้ส่วนในเรื่องความรักในเดือนนี้อาจจะดูแล้วติดติดขัดขัดนิดนึงไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่ยังไงก็ขอให้อดทนไปนิดนึงครับในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวให้คนไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเช่นเดียวกันแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ